สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องว่าการใช้ประโยชน์นะครับ จากการดูดวงหรือทำนายดวงชะตานะครับ ในเมื่อเรามีวันเดือนปีเกิดและเวลาที่แน่นอน เราก็ควรจะต้องวางลัคนาหรือวางดวงนะครับ และเราก็จะได้ตัวราศีจักรมาจากนักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ซึ่งอาจจะได้มาจากนักโหราศาสตร์ไทยที่ได้ประกาศนียบัตรจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทย หรือนักโหราศาสตร์ไทยที่ได้มาตรฐานนะครับ เขาก็จะวางตัวลัคนาและดวงดาวต่างๆของท่านเนี่ยได้ถูกต้องและแม่นยำนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งลัคนากำเนิดของเราแล้ว พร้อมทั้งดวงดาวกำเนิดของเราทุกดวงแล้ว ภาพของราศีจักร พร้อมทั้งเราเกิดในฤกษ์อะไร เราเกิดฤกษ์โจร ราชาฤกษ์ เอ่อ ฤกษ์ผู้ดี หรือฤกษ์เทวี ฤกษ์ผู้หญิง หรือฤกษ์อะไรต่างๆ เราก็ควรจะรู้นะครับ ว่าเราเป็นคนที่เกิดในฤกษ์อะไร นิสัยเราจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมทั้งลูกของเรา แล้วก็คนในครอบครัวนะครับ ท่านลองคิดดูนะครับ ว่าถ้าท่านมีลูกออกมาแล้วเนี่ย ท่านไม่รู้เลยว่าลูกท่านเกิดในฤกษ์อะไร นิสัยของเขาจะเป็นอย่างไร เป็นราชาฤกษ์ เป็นราชาฤกษ์คือเป็นฤกษ์ที่มีความสบาย พร้อมที่จะรับทรัพย์สมบัติและความมั่งมีสีสุขหรือความสบาย และเราจะไปให้เขาไปไปตักตำไปทำงานกรรมกร หรือไปทำงานขุดดินถางหญ้ามาช่วยพ่อแม่ขุดดินปรับแต่งนู่นตัดนี่เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ถ้าลูกเราเกิดในในเรื่องของของเอ่อเป็นพวกทลิโทหรือว่าเป็นเรื่องของยาจก หรือเป็นเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะชอบที่จะลงไปคุกคุกฝุ่นคุกดินคุกอะไรต่างๆ พร้อมที่จะเลอะเทอะซ่อมนู่นทำนี่เขาอาจจะไม่ชอบความสบายความสำอางหรือความเป็นราชาโชคก็ได้ เพราะงั้นเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวท่านเองเกิดเรื่องอะไร นิสัยยังไง ลูกของท่าน คนของครอบครัวท่านนะครับ เกิดเรื่องอะไร นิสัยยังไงนะครับ พร้อมทั้งด้วยข้างขึ้นและข้างแรม ถ้าเป็นขึ้นหรือแรมก็ช่าง ถ้าสิบค่ำขึ้นไปมีกำลังมาก แต่ถ้าเกิดค่ำน้อยๆ เช่นหนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำสี่ค่ำก็จะมีกำลัง อ่อนนะครับกำลังอ่อนกว่าสิบขึ้นไปนะครับ ในตัววันอีก วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันอะไร นิสัยอะไรอย่างไร พวกนี้ถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของพวกนี้บ้าง มันก็ดีนะครับ ในการที่เราจะพูดคุยสนทนาหรืออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกับคนรอบข้าง คนในครอบครัว และทุกๆคนใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาใช้ประโยชน์จากว่าเออเมื่อเรามีดวงราศีจักรแล้ว เราก็จะมาเทียบกับดวงดวงจร ก็คือดวงจรประจำปี หรือดวงจรต่อๆไป เพื่อล่วงรู้อนาคตต่อๆไปใช่ไหม